ครับผมก็สวัสดีครับผม กับเช้าที่มีฝนตกลงมาเช่นเดิมครับผมตกตั้งแต่เมื่อคืนเลย ก็สวัสดีวันศุกร์ครับผมมาดูเพชรบรรณา ตัวนี้รากสวยนะรากธรรมชาติ อันนี้ลูกผสมญี่ปุ่นฮอลแลนด์นะครับผม เอามาเสียบกิ่งเพชรบ้านนาครับผมเสียบกิ่งเพชรบ้านนา อันนี้กิ่งต้นแม่เพชรพันล้านนะ ตัวนี้ก็กิ่งแม่เพชรพันล้านเช่นกัน อันนี้ดอกไม่ต้องพูดถึง สวยอยู่แล้ว เอาไปเขี่ยเกสรได้นะ อันนี้เอาไปสร้างเป็นสายพันธุ์ได้ <clears throat> เอาเป็นทำเป็นต้นแม่ได้เอาไปเขี่ยเกสรได้เพราะไม้ที่จะเขี่ยเกสรต้องเกิดจากไม้ที่ปักชำหรือว่าการ เสียบยอดนะครับผม ถ้าเป็นต้นที่เกิดจากการเพาะเมล็ดเอาไปขยายพันธุ์จะทำให้ไม้กลายพันธุ์ได้ แต่ตัวนี้ไม้จะไม่กลายพันธุ์สามารถเอาไปสร้างเป็นสายพันธุ์ได้ หรือจะเอากิ่งไปเสียบต้นใหม่ได้ เวลาไม้โตก็จะแตกความเป็นพุ่มข้างบนแล้วก็จะออกดอกที่สวยงามให้เราได้ชื่นชมครับผมอันนี้ ดูทุ่งสูงนะ ดูสวยนะ ดูสง่าด้วย อันนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอกนะ อีกปีหนึ่งไม้สมบูรณ์โตแล้วก็จะออกกิ่งเยอะๆออกความมา แตกความมาแล้วก็จะออกช่อดอกมา ให้เราได้ชื่นชม สามต้นนี้อยู่ที่ 400 บาทครับผม ไม่มีค่าส่งนะ 400 บาทไม่มีค่าส่ง ราคาเท่านี้นะครับผมก็เช้านี้ก็มาเท่านี้ก่อนครับผม กับวันฝนตกอย่าได้ไปทำงานนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ